สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้พบกับนี่ครับรุ่นพระผงปิดตารุ่นมหาอุด168ครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมมันพิเศษตรงไหนครับนี่ครับ คือราคาจองเนี่ย รุ่นละ100 บาทนะครับในลังเนี่ยรุ่นตะกรุดทองคำในลัง2องค์และอีก98องค์เนี่ยตะกรุดเงินคู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลุ้นปัดเงินปัดทองปัดนาคและอีกหลายรูปแบบคุ้มแน่นอนนะครับนี่ ครับรายการลุ้นเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ มีลุ้นหน้าทองฝังพลอยเดี๋ยวมาดูกันวันนี้แกะให้ดู1องค์นะครับแกะให้ดู1องค์แล้วกันตะกรุดเงินจะเป็นยังไงมาแกะดู1องค์ครับเดี๋ยวมาดูความสวยของรุ่นนี้กำไรเงินตะกรุดเงินคู่ทุกกล่องนะครับถ้าเป็นสีทองก็ตะกรุดทองคำเลยไม่มีตะกรุดทองทิพย์นะครับขอให้เป็นสีทองแล้วกันอมเพียง แตกกลางไลท์ดังไปเลย โอ้โหเป็นเนื้อนี่ครับ โรยผงตะไบมีฝังพลอยตะกรุดเงินคู่ด้านล่าง มีจีวรหลวงพ่อพัดอันนี้เป็นเนื้อออกฟ้าๆนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังโค้ดก็จะเป็นนี่ครับยิงเลเซอร์มาเป็นโค้ด248ต่อโค้ดด้านล่าง ด้านหลังเขียนว่าครบรอบ100 ปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี2564นะครับแล้วก็ยันประจำตัวหลวงปู่ด้านบนนะครับยันหลวงพ่อพัดด้านบนนี่นะครับ นี่นะครับนี่กำไรเงินคู่นะครับโหฝังพลอย สวยด้วยอ่ะเดี๋ยวแกะให้อีกหนึ่งรุ่นกันติดใจ อ่ะกำไรเงินคู่ตะกรุดเงินคู่ไม่ใช่กำไรเงินคู่นะครับเรามีอีกรุ่นหนึ่งกำไรเงินคู่ที่ผมมีมาแบ่งปัน FC ตอนนั้นนะครับ นี่ปิดตามาดูกันเลยโอ้ลืมวัดขนาดจัมโบ้นะใหญ่อยู่นะครับ ขอขาวๆเนื้อขาวแล้วกันโอ้โหเนื้อแดงครับ เป็นเนื้อแดงนี่เนื้อแดงมีเนื้อขาวเนื้อแดงโอ้โหดูโรยผงตะไบเยอะเลยนะครับ ด้านหลังล่ะต่อโคตรเหมือนกันไหมเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห ตูดโอ้โหนี่ กำไรทะลุเอ้ยตะกรุดทะลุเลย นี่ครับ หมายเลข877โอ้โหเลขนี้โคตรชัดเนื้อแดงนี่โคตรจะชัดนะครับนี่ เป็นเนื้อแดงมาเดี๋ยวดูว่าจัมโบ้ขนาดไหนใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่หรือเปล่าดูเอานะครับ ก็ประมาณ 2.8 นะครับ 2.8 กับ 4 เซนประมาณ 4 นะครับ 2.8 กับ 3.8 นะครับ นี่คือปิดตานะครับหลวงพ่อพัดบุญญากาโมกำไรเงินคู่ นะ กำไรเงินคู่นะครับรุ่น วันนี้เป็นรุ่นอะไรนะรุ่นพระผงปิดตารุ่นมหาอุด168นะครับขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ